กลับมาแล้ว แป้งร่ำ ศิวนารี ลูกทุ่งไทยฟิวชั่นคนแรกของแกรมมี่โกลด์ในลุคนางเงือกน้อย สวยเซ็กซี่เหมือนหลุดมาจากเทพนิยาย กับซิงเกิล “เงือกน้อยน้อยใจ” เพลงนี้เธอได้ร่วมดีไซน์การร้องด้วยตัวองเนื้อหาเพลงนี้โจ เหมือนเพชร อำมะระ โปรดิวเซอร์ ตั้งใจต่อยอดจากซิงเกิล “ต้าวเงาะจ๋า” ที่นำพระ-นางในวรรณคดีไทย มาตีความใหม่ให้เข้ายุคสมัย ครั้งนี้เลือก “พระอภัยมณี” เล่าถึงนางเงือกเฝ้ารอคอยพระอภัย น้อยใจที่รออย่างเดียวดายข้ามวันข้ามปี จนออกมาเป็นเพลง “เงือกน้อยน้อยใจ” และได้นำซิงเกิลมาต่อยอดรวมเป็นอัลบั้ม “กินรีสีรุ้ง” อัลบั้มแรกของ “แป้งร่ำ” อีกด้วย Music Video ใส่CG จัดเต็ม ซีนแรกเหมือนดำดิ่งลงใต้ทะเลลึก มีสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ที่สร้างขึ้นมาเฉพาะ ต้องขนเกลือทะเลกว่า 10 กระสอบทำเป็นทรายก้นทะเลลึก แป้งร่ำ เล่าว่า เพลงนี้แปลกใหม่มาก ดนตรีป๊อปผสมผสานดนตรีไทย จะมีเสียงปี่ในเพลง แป้งร่ำได้ดีไซน์ลูกเอื้อนในเพลงเอง คงความเป็นแป้งร่ำก็เอื้อนเอ่ยชัดเจนในตัวตนมากนอแป้งร่ำจะร้องไปทางสตริง ไม่ลืมความเป็นวรรณคดีไทย เสื้อผ้าหน้าผมก็เลือกรูปแบบเอง มีสองลุคด้วย ลุคนางเงือกเต้นบนบกกับลุคนางเงือกน้อยมีมงกุฎสวยๆท่าเต้นมีความเลื้อยมากขึ้น เคลื่อนไหวเหมือนปลา เห็นมูฟเมนต์ต่างๆของความเป็นนางเงือก มีท่าเต้นน่ารักๆให้แฟนๆได้เต้นตามด้วยฝาก “เงือกน้อยน้อยใจ” ไว้ด้วยนะคะ ทุ่มทุนหนัก และตั้งใจเพื่องานออกมาดีขนาดนี้ FC เข้าไปชม MV รัวๆไปเลยข่าวข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งน้อยน้อยใจ